โอ้ยมันจริงมันจริงนะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะฮะ โอ้โหพักครึ่งครับเชลซีนะครับ นำฟูเล่มท้ายเกมนะฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพักครึ่งนะครับเชลซีนำฟูแล่มนะครับโอ้โหวันนี้ครึ่งแรกแม่งอย่างเดือดนะครับบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเดือดแน่นอนนะฮะต่อไปนะครับก็เชลซีวันนี้นะครับมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแบ็กซ้ายคูคูเรยาแบ็กขวามาโลกุสโตส่วนกองหลังคู่สองคนเนี่ยอย่างที่เราคาดการเลยเป็นตัวซีนคู่กับชาโลบากลางรับคู่สองคนเป็นเอนโซคู่กับมอยเซสไกเซโดนะครับกองหน้าเป็น เลมดีแลบนะครับกลางลุกเป็นไทลิกจอเอ้ยกลางลุกเป็นโจอเปโดปีกซ้ายเป็น เปโดเนโตปีกขวาเป็นเอสเซวาวิลเลียนนะครับนี่คือคาดการณ์นักเตะเชลซีซึ่งก็ไม่ไม่ต่างอะไรจากที่ผมคาดการณ์เลยนะครับส่วน ฟูลแลมเนี่ยมีเลโนแอนเดอร์เซนบาซี่เซซิยอนเตเต้ลูคิชเบนส์คิงอีโวบี้ซัสตานแล้วก็มูนิสนะครับนี่คือรายชื่อทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเชลซีโอ้โห มาตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยถือว่า โชคร้ายเลยนะครับเชลซีเนี่ยโชคร้ายเพราะว่าเปิดมาต้นครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะเล่นได้ดูดีนะครับกดดันฟูลแลมได้ตั้งแต่หน้าประตูนะครับแต่พอผ่านไปประมาณไม่กี่นาที นะฮะเชลซีของเรานั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนนะฮะโดน โดนอาการบาดเจ็บนะครับโดนอาการบาดเจ็บก็ เอ่อเป็นทางด้านของอ่ะอันนี้อันนี้พูดอ่ะโอเคเป็นทางด้านของเลียมดีแลบนะครับที่บาดเจ็บนะครับซึ่งโอ้โหดูไม่ดีเลยนะครับวิ่งไปเนี่ยกระโผกกระเพกนะครับเหมือนเจ็บ เอ ซี แอล นะครับเหมือนเจ็บ กล้ามขาต้นหลังนะครับเอ้ยกล้ามหลังต้นขาเอ้ยกล้ามขาต้นหลังอะถูกแล้วนะครับเหมือนเจ็บ ยู ซี เอ่อ เอ ซี แอล นะครับกลุ่มไปตรงนี้แต่ผมมองว่า ไม่น่าจะมีปัญหามากมั้งขอให้ไม่เจ็บเยอะแล้วกันนะครับซึ่งเอนโซมาเรสกาเนี่ยก็เลยใช้ให้ ไตลิกจอร์ดนะครับเด็กมันเปลี่ยนกับเลียมดีแลบนะครับซึ่งพอเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยชูอเปโดก็เล่นกลางลุกเหมือนเดิมนะนะครับชูอเปโดเล่นกลางลุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทางด้านของไทดิกจอร์ดเนี่ยไปเล่นกองหน้าแทนเลียมดีแลบแทนนะครับเกมครึ่งแรกบอกตามตรง นะครับเกมครึ่งแรกเนี่ยบอกตามตรงว่าเชลซีเนี่ยขึ้นเกมกันยากมากนะครับเชลซีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกือบโดนนำด้วยนะครับเกือบโดนนำ หนึ่งศูนย์ จากฟูลแลมด้วยนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จากจังหวะนี้เนี่ยเชลซีนั้นได้บุกนะครับแต่ไปเสียบอลแดนหน้านะครับไทลิกจอร์ดพักบอลไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยโดนสวนโดนยิงเข้าเลยนะครับดีนะลูกนี้ย้อนกลับมาเช็ค วี เอ อาร์ นะครับแต่ วี อาร์ ก็ลิฟประตูคืนนะครับเกมนี้เนี่ย บอกเลยนะครับถ้าไม่ได้จังหวะที่ชาโลบาโดนย่ำแล้ว ไม่ได้โดนนะบอกเลยจังหวะนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เชลซีโดนนำแน่อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเชลซีโดนนำแน่ดีนะไปเช็ค วี อาร์ แล้วโดนเหยียบซึ่งถามว่าฟาวจริงไหม ก็ฟาวจริงๆนะฮะก็ฟาวจริงๆอันนี้คือก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะว่าเขาอะไปเหยียบจริงๆนะครับกองหน้าของฟูแล่มนะครับซึ่งหลังจากนั้น เกมของเชลซีเป็นแบบไหนอ่ะ เกมของเชลซีนะครับพูดตามตรงเลยนะครับว่าขึ้นเกมกันยากมากๆนะครับเกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยบอกได้เลย รู้ไหมทำไมถึงโทษแปดนาทีแม่งฟาวกันบ่อยมากๆนะครับครึ่งแรกเนี่ยเชลซีเกือบโดนยิงหลายรอบขึ้นเกมกันยากๆนะครับหลายครั้งเชลซีเนี่ยพยายามเล่นยากกันไปหน่อยด้วยเวลาขึ้นเกมนะครับเล่นท่ากันเกินนะพูดตามตรงนะครับเล่นท่ากันเยอะเกินไปนะครับซึ่งโอเคผมเข้าใจนะว่าต้องการเล่นให้มันไหลลื่นต้องการสวนกลับเร็วเพียงแต่ว่าเวลาคุณจะเล่นท่าแต่ละทีเนี่ย มันต้องชัวร์ด้วยนะครับจังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยวันนี้เชลซีแม่งไม่ค่อยชัวร์กันนะครับพูดตามตรงเลยแม่งไม่ค่อยชัวร์แบบจ่ายบอลลอดวางขาโดนฟูลและแม่งตัดอย่างเงี้ยคือมึงต้องดูข้างหน้าก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามแม่งมาบีบหรือเปล่านึกออกปะนะครับซึ่งอันนี้แม่งไม่เห็นไม่ดูอะไรเลยแม่งเล่นท่ากันนะครับชูอเปโดเอสเอวาวิลเลียนหลายๆคนน่ะเล่นยากแล้วเกือบโดนฟูลแลมยิงหลายครั้งแต่ดีนะยังมีชาโลบาพวกมอยเซสเกซโดที่มาบล็อกท้ายเกม นะครับสุดท้ายเนี่ยเชลซีก็ได้กดดัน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 แล้วได้ลูกเตะมุมนะครับซึ่งลูกนี้เป็นทางฝั่งของเอนโซ เฟอร์นันเดสยิงนะครับถ้าใครได้ดูท้ายครึ่งแรกนะครับเชลซีออกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ต้องชมนะครับต้องชมว่าทำกันได้ดีมากๆนะครับลูกนี้ถือว่าตามแท็กติกเป๊ะเลยนะครับลูก set play อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องของ การยิงฟรีคิกนะครับที่อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเพียงแต่ว่าลูกนิ่งไอ้ตรงเตะมุมเนี่ยนักเตะเชลซีทำกันได้ดีมากๆนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอนโซมั้งนะครับเอนโซเนี่ยเปิดไปปุ๊บ เอนโซเปิดลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับอ๋อเปโดเนโตเอ้ยเออเอนโซเอนโซเอนโซเพราะว่าฝั่งฝั่งซ้ายใช่ป่ะเออเอนโซเปิดเท้าขวาถูกแล้วเอนโซเปิดไปปุ๊บเสาสองชูเอาเปโดรอตรงนั้นโอ้โหแบบ ใครได้ดูภาพช้านะสะบัดแม่งโคตรสะใจอ่ะ ชูเอาเปโดตอนนี้นะชูเอาเปโดนะครับเป็นนักเตะเชลซีของเรานะครับที่ตั้งแต่ย้ายเข้ามาเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วเจ็ดประตูนะครับทำไปแล้วห้าประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ สองแอสซิสต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ ชูเอาเปโดนะครับตอนนี้ทำไปแล้วสี่ประตูสองแอสซิสต์นะครับมีส่วนร่วมทั้งหมด เจ็ดประตูนะครับอ่าเจ็ดประตูไม่รวมกับไอสโมสรโลกนะเออไม่รวมกับสโมสรโลกนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับก็ขอให้ดีแบบนี้เรื่อยไปนะครับเดี๋ยวเรามา มารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีจะเป็นแบบไหนนะครับ ภาพรวมภาพรวมเนี่ยเชลซีพลาดมากกว่าได้นะครับดีนะมันไปยิง หนึ่งศูนย์ ท้ายครึ่งแรกนะครับไม่งั้นนะโอ้โหงานยาวแน่นะครับไม่งั้นงานยาวแน่ ดีนะเออดีดีดีถือว่าทำกันได้ดีมากๆนะครับสำหรับเรื่องของเกมรุกแต่สิ่งที่ผมอยากติ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกไป ปีกซ้ายวันนี้เงียบไปหน่อยนะครับเปโดเนโตนะครับไม่มีจังหวะให้เลี้ยงไม่มีจังหวะให้ชิ่งและก็จ่ายบอลพลาดหลายครั้งเอนโซด้วยเอนโซวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครึ่งแรกเนี่ยแม่งช้ามากๆนะครับพอเวลาจังหวะจะได้สวนกลับเนี่ยเอนโซเอนโซเฟนเดสเนี่ยช้าไปหน่อยครับจับบอลได้แต่ทีกว่าจะจ่ายบอลออกจากเท้าเนี่ยโอ้โหถือว่าทำได้ ช้าช้ากว่าที่คาดคิดกว่าจะออกบอลเนี่ยโดนทางฝั่งของฟูลแลมเนี่ยตัดบอลหลายครั้งและโดนสวนด้วย นะครับเอนโซต้องไปปรับเรื่องความเร็วหน่อยนะครับต้องมีไหวพริบให้เร็วมากกว่านี้ให้เหมือนนัดก่อนๆนะครับถ้าจะเล่นเหมือนนัดนี้เนี่ยแล้วเสียบอลตรงกลางเนี่ยแน่นอนมันเสี่ยงนะครับกับการที่จะโดนฟูลแลมนั้นตัดเกมแล้วก็สวนกลับมาได้นะครับอันนี้ผมพูดตามตรงว่าต้องระวังนะจุดๆนี้ไม่งั้นเนี่ยมีปัญหาแน่ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไกเซโดนะครับยอมเสีย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับตั้งแต่แบบต้นครึ่งแรกนึกออกป่ะ ซึ่งพอยอมเสีย ใบเหลืองตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเนี่ยแน่นอนนะครับหลังจากนี้เล่นยากแน่ๆนะครับจะเข้าจังหวะสำคัญสำคัญเวลาจะตัดเกมเนี่ยไม่ได้แล้ว นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องระวังเพราะว่าถ้าโดนใบแดงเนี่ยแน่นอนจะโดนแบนแน่นอนนะฮะเออเพราะว่าเป็นตัวสำคัญด้วยไกเซโดนะครับส่วน ชูอาเปโดวันนี้ก็ทำได้ดีจังหวะพักบอลจังหวะยิงจังหวะจบสกอร์เนี่ยถือว่าตั้งแต่ตีนหัวจรดเท้าเนี่ยมงทำ เตะยิงได้หมดเลยนะครับชูอาเปโดไม่มีที่ติเอสเอลเลียน ก็วูบวาบนะนะครับแต่ว่าต้นครึ่งแรกเนี่ยมาโลกุโต้เนี่ยไม่ค่อยจ่ายให้อ่ะฝั่งขวาไม่ค่อยเน้นนะครับส่วนมากเชลซีดูได้เลยนะว่าครึ่งแรกเนี่ยเชลซีแม่งไปเน้นทางฝั่งซ้ายมากกว่าไปเน้นทางฝั่งของเปโดเนโต้มากกว่านะครับซึ่งพอไปเน้นทางฝั่งของเปโดเนโต้ฝั่งขวาก็เลยเงียบ ฝั่งขวาพอเงียบปุ๊บเอสเอลเลียนก็ไม่ค่อยได้บอลนะครับเพิ่งจะมาได้ช่วงครึ่งหลังเองมั้ง นะครับเพิ่งจะมาได้ช่วงครึ่งหลังซึ่งก็ ตรงๆอ่ะก็ไม่ค่อยมี บทบาทอะไรมากนักนะครับมีแค่เลี้ยงตะลุยที่ผ่านกองหลังของฟูลแลมจังหวะนั้นแค่จังหวะเดียวนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับนี่คือครึ่งเวลาแรกซึ่ง ลุ้นต่อไปนะฮะว่าอีก ครึ่งนึงเนี่ยเราจะยิงได้เพิ่มหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าเชลซีคงจะทำได้แหละนะครับคงจะไม่แย่เพราะว่าถ้าจะแย่กว่านี้เนี่ยแน่นอนนะครับความรู้สึกดิ่งดาวดิ่งดาวเนี่ยแม่ง หายไปแน่นะครับแม่งหายไปแน่นะครับนี่คือ เรตติ้งแต่ละคนนะครับสำหรับพักครึ่งแรกนะครับเออ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ เหนื่อยเหนื่อยเชียร์มากๆนะครับเหนื่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเชียร์ให้ยิงอ่ะแม่งโดนฟูลแลมตันตันตันแล้ววันนี้เนี่ยฟูลแลมแม่งเข้าบอลแรงกันชิบเป่ง บอกเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยเข้าบอลแบบตัดเป็นตัดอ่ะนะครับไม่กลัวนักเตะเชลซีเจ็บไม่กลัวตัวมึงด้วยเจ็บอ่ะไอ้เหี้ยเข้าบอลโคตรแรง นะครับช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยชูเอาไปโดแม่งน่วมอ่ะบอกเลย โดนไอ้อะไรวะไอ้ เบอร์ห้าเอ้ยไอ้เออถ้าผมจำไม่ผิดเบอร์เบอร์สามมั้ง เออน่าจะเบอร์สามป่ะแม่งโดนตันโดนอะไรแบบโอ้โห สุดจริงๆเนี่ยเนี่ยไอ้บาสซี่เนี่ยเออแม่งไอ้เหี้ยเอาแต่ชูออเปโดผมแม่งกลัวเจ็บชิบหายนะครับแล้วก็ไม่รู้นะหลังจากนี้เนี่ยเลียมดีแลบแม่งจะเป็นแบบไหนนะสำหรับอาการบาดเจ็บนะฮะกลัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนครับ ขอให้ครึ่งหลังเนี่ยเราไม่มีใครเจ็บแล้วก็ยิงได้เพิ่มแล้วกันนะครับ เออพูดแล้วเสียวแทนนะฮะโอ้โห ไม่น่าเลยไอ้เหี้ย เลียมดีแลบไม่รู้จะเจ็บพักยาวเท่าไหร่นะเออ แล้วก็อีกอีกอีกคนนึงก็คือเอ่อทางฝั่งของโทซิน นะครับโทซินเนี่ย ถามว่าดีไหมดีมากนะครับดีมากๆเลยไอ้ช่วงต้นครึ่งหลังเอ้ยไอ้ช่วงครึ่งแรกต้นครึ่งแรกเนี่ยเอ้ยละปลายปลายครึ่งแรกนะครับก็เกือบโหม่งเข้านะครับแม่งไป พลาดนิดเดียวนะฮะ บอลไม่ขึ้นทางเอสเอวใช่บอลไม่ขึ้นไม่ขึ้นทางฝั่งขวาเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเอสเอวเนี่ยเพิ่งได้มาเลี้ยงเนี่ยช่วง อ่าครึ่งเอ่อครึ่งปลายปลายของครึ่งแรกอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เลยไม่ได้มีจังหวะวูบวาบมีแค่จังหวะเดียวนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้นะครับว่า ไปวูบวาบ ช่วงที่เลี้ยงผ่านกองหลังของ อ่าฟูแล่มนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นแบ็คปะ น่าจะเป็นแบ็คของฝั่งฟูแล่มนะครับชื่อว่าเซซิยอนนะครับเออเลี้ยงเลี้ยงผ่านคนนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าวูบวาบเลยนะ นะครับแต่ยังเห็นอะไรไม่มากนะครับลูกที่เลี้ยงตัดได้เลี้ยงตัดเข้าไปก่อนที่จะลูกที่จะเลี้ยงผ่านเซซิยันเนี่ยที่เลี้ยงตัดเข้าไปในได้แล้วอะแล้วส่งให้เพื่อนแล้วมัน น้ำหนักไม่ดีทิศทางไม่ได้เนี่ยลูกนี้เนี่ย ถ้าตัดสินใจดีๆนะผมมองว่าอาจจะมี สองศูนย์ เลยซ้ำเพราะว่า มันมีโอกาสอะที่จะส่งให้ชูอัลเปโดยิงเพราะว่าชูอัลเปโดเนี่ยไปขอบอลหรือว่าไปรอที่กรอบเขตโทษแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่า เอเซวาเนี่ยให้บอลไม่ดีนะครับให้บอลติดนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าบอลขึ้นเอเซวาน่าจะดีมากใช่ผมก็มองว่าแบบนั้นส่วนตัวนะเออเดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่า คุณภาพของเชลซีหรือว่าการแก้เกมของเอนโซ มาเรสกาถึงแม้ว่าจะนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยแต่ผมมองว่าจังหวะผิดพลาดจังหวะขึ้นบอลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยังดูมีความผิดพลาดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะครับเพียงแค่ว่า เราถ้าเราอยากลุ้นแชมป์อ่ะนัดนี้เราก็ต้องเก็บผลงานให้ได้อ่านึกออกปะอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะครับก็มารอดูกันว่านักเตะเชลซีเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ยังเชียร์นะ เชียร์อยู่นะครับสำหรับเอสเซวานะครับไม่ได้แบบถอดใจหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเค คอมเมนต์มาได้นะครับมาบอลจะเตะแล้วนะครับทุกคนข้อขอให้ครึ่งหลังเนี่ยเราชนะด้วยดีนะครับตบไป สี่ศูนย์ โอเคนะครับ ขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือพูดคุยครึ่งแรกนะฮะเออบ๊ายบายบ๊ายบาย